ในที่สุด
Ну ладно, работаем дальше.
ผมมีประสบการณ์ ไอ ดี มาจากพี่บิ๊กแล้วครับว่ารูปแบบการเล่นมันจะเป็นประมาณไหน ประเมินจากด่านต่างๆที่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นด่านแคบๆแลกกันยิงแบบเสี้ยววิปาดหัวกันฉิบฉับผมจึงมองหาปืนที่คิดว่าเหมาะกับการเล่นของตัวเองที่สุดครับและปืนนั้นจะต้องจบชีวิตศัตรูได้แบบรวดเร็ว fire rate สูงอำนาจการทำลายล้างรุนแรงและปืนนั้นก็คือ VAL ครับผมก็เลยไล่หาตามหัวข้อที่มันแยกไว้ครับว่า VAL เนี่ยมันอยู่สายไหนแล้วก็เจอมันอยู่ในหมวดของ Scout พอไล่ดูเกียร์นะก็มีแอบตกใจนิดนึงครับมันแถมพกสไนเปอร์พร้อมกระสุนสุดแรงมาให้ด้วยเอาละผมจะเล่น Scout เนี่ยแหละเป็นหลักเลยโดยจะเริ่มไต่ตามสายครับเพื่อเอามาเป็นเจ้าของให้ได้ไปลุย พี่ดันเว้ย
เกือบไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
เกือบได้หนุ่มส่งจดหมายแล้ว
เฮ้ยมีเพื่อน
มากับผมมากับผม
ข้างหน้าเราเว้ย
กูยิงไม่โดนเหรอนี่
แม่งระเบิด
ตรงกลางตรงกลางมีตัวหนึ่ง
แม่งเอ้ยกูไม่เอาเยอะอะไรแล้วเกมหมา ถอยไปหนุ่ม
โอ้ย
ตายหนึ่ง
เย็ด
น้องอยู่ไหนบอก
ยิงไม่จบตัวหนึ่ง
ตายสอง
โอ้นี่ร้านผมหมดเลย
เฮ้ยร้านอะไรวะเฮ้ย
โอ้ผมยิงไว้
คิวก็คือคิวเฮ้ย
โอ
เอ้ย
้ assist ผมขึ้นมาอีกหนึ่งเลยเห็นไหมเนี่ย มันไปไหนวะเนี่ย
อืมไอเด็กเด็กคนนี้นี่
ขอโทษ แล้วมันไปไหนวะเนี่ย โอ้ย
กลางกลาง ร่องกลางเข้า
ตายตายตาย
อืม มีคนดัก
ตาย
ตาย
เอ้าแล้วมึงยิงกูทำไม
บอกพี่นะน้อง แม่งอยู่ไหนเนี่ย
ที่ผม
ซ้าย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  โอ้ my god
ผมรอมันอยู่พี่ เอ้า อุ๊ย โอ้ขอโทษ
ข้างหน้าตัวนึงข้างหน้าไม่ไม่ไม่มันแฝงหลังเราตัวนึง
เฮ้ยโอ้โหเพื่อนแม่งเยอะ
ไอ้ช่วยด้วย
กำลังกลับไปกำลังกลับไป
ไอ้ โอ้ ไม่ทันแล้วน้อง
แล้วพี่อยู่ไหน
สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
สวยพี่ขอบคุณครับ
อยู่ตอน
สำหรับผลงานของพี่ผมรับไว้เอง
เออ ขอชนะเป็นพอไอ้สัตว์กูยังฆ่าไม่ได้เลยกูได้ได้แต่ความเจ็บปวด เรามันดัก พี่ดูขวาขวาเคลียร์ขวาเคลียร์
มีมีมี นี่กูอยู่แยกไฟหมดเลยไงวะเนี่ย
สวย
ไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้ ยืนกวัดแกว่งหำอย่างเดียวเลยกูเฮ้ย ตายตัวนึงไอ้เหี้ยเอ้า ตัว
ถ้าอยู่กลาง
มัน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 ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ใครมากูวะพี่พี่พี่ปะ
พี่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 
ใต้ตีนเราใต้ตีนเรา อืมผมยิงไม่จบพี่ฟังหน่อย นั่นแหละ เออ
เพื่อนยังฮิวอยู่เลยไอ้สัตว์ โอ้
แต่ได้ตามท้ายไม่ได้เฉิดฉายว่ะพี่
ย
แต่ผมยิงไปแปดเลยนะ
อ่ะ เศร้าเลยอ่ะแม่งเอ้ย
มันต้องการอะไรวะฟูออโต้อะ ขวามือขวาขวามือมีสองตัว
ไอ้เหี้ยพี่ไปดูหลังพี่ไปดูหลังดูหลัง
ตายตัวหนึ่ง
ไปหนึ่ง
เอาวิ่งสวนกันไปเฮ้ย โอเคสวย
ตายสอง
เฮ้ยเหยียบหัวคนผมขึ้นไปเหรอ
โอ้เอ้าอะไรเนาะมันขึ้นราวแรกเอง
อ๋อ
ใจเย็นนี่โอ้
แล้วมันบังคับวิ่งล้วงเพื่อนเราล้วงหมดแล้วพี่เพื่อนเราล้วงจากฝั่งนู้นแสดงว่าอยู่ตรงกลางไม่ก็บ้านเรา แงบแงบ แงบแงบ วู้ฮู้
เพื่อนตายไปหนึ่ง
มันน่าจะอยู่ซ้ายหมดพี่
น้องวิ่งปะ
มันมันตายตัวนึง อีกตัว
ตายตายตาย
เอ้าร้านผมอ่ะ
ร้านอะไรฮัลโหล
สามบ้านไม่น่ามี
อีกตัวหนึ่งไม่เจอว่ะมันอยู่ตรงกลาง
มันปาระเบิดมาจากตรงกลางพี่
มันตรงตำแหน่ง พี่ออกซ้าย
โอเคผมออกขวา
เห็นรู้ละ
อุ้ย
สวยสวยค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
มีเสียงปืนมีเสียงปืน
เหมือนอยู่บ้านมันอืม
ฝั่งนี้มีอีกตัวนึง เอ้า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 
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นตอนนั้นมันเกิดอาเพศอะไรสักอย่าง
อ่ะพี่พี่เห็นปะ
ขวาไม่มีเหมือนอยู่บ้าน
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง มันตายมันตาย พี่ยิงผมปะเนี่ย เฮ้ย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 
อุ้ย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 แต่พี่ไม่ตายครับโทษทีครับ
ผม assist สองทำไมถึงได้ขึ้นไปวะ โอ้โห
ไม่ตายครับ
หลักสูตรไหนวะผม assist สองประโยชน์ผมเยอะกว่าสองตัวเท่ากับหนึ่ง kill ผมไม่ยอม โอ้ยใครเบียดวะ ตายตัว
เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ตายตัว
เฮ้ย ตาย
สวย เฮ้ยสามเลยเหรอ
อืม หมดเช็คสองลูกแสดงว่ามันดัน
ตายตัว อุ้ยเข้าหัว มึงขึ้นไปข้างบนเลยเหรอยัดแค่ โอ้ ยอันนี้ผมพลาดประมาท
ไป
แต่ผมได้นะพี่ผมได้ยินทางขวาพี่อ้อมมาเลยพี่อ้อมกลับมาเลย
ไป
โอ้ยเชี่ย โอ้ยดีขึ้นหัว โอ้ยดีขึ้นหัว
โอ้โห
เชี่ย double kill ผมได้ยิงไหมวะเนี่ยตอนเนี้ยเอ้ยมันเป็นที่ประจำของผมกลิ่นหนังตูดผมยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยพี่ขึ้นไปได้ไง
เหี้ย เอ้าไอ้เหี้ยโดนระเบิดสองลูกเลย
อุ้ย โอ้ โห
อยู่ซ้ายมันมาจากซ้าย โอ้โอ้โหประเทศอยู่ใกล้น้องแล้วใต้ตีนขวา
ตายตัว
พี่รอระเบิดแป๊บ
เฮ้ย
นั่นไงเขาบอกแล้วว่ารอระเบิดแป๊บหนึ่งมีรอระเบิดแป๊บ
เฮ้ย
นั่นไงเขาบอก
กูต้องโดดออกเลย
น้องอยู่ข้างบนปะ
ตายตัว ผมเล่นลนมากเลยตอนนี้ ตายตัว หลังผมยิง โอ้โหมันยืน
แพ้ปะโทษเหรอ
เฮ้ยหมดเลยเหรอ โอ
อืม้
ยเฮียน่าเสียดายช่างมันช่างมันแต่มันอย่างนี้อย่างนี้ก็ดีพี่อย่างนี้มันสนุกดี
อืม
แพ้อย่างนี้ไม่เป็นไรหรอกปรับเปลี่ยนแมปกันนิดนึงครับเพราะว่าด่านเบเนี่ยมันสุ่มแล้วเจอเล่นบ่อยมากๆครับเบื่อ ไม่ได้แล้วนะพี่ผมจะขึ้นไปอยู่ที่เดิมของผมละพี่อย่าลืมปัดเศษตูดพี่ออกด้วยผมจะไปนั่ง
อืม
เล่นฝั่งรถเสมอพี่
ปั๊มหมดปืน
อุ้ยเชี่ยเกือบไล่ซามันจะอยู่ข้างบนนะ
ขบวนขบวน
แตกนะจ๊ะ มีอีกมีอีกมีอีก กำลังไปซ้อนโอเค
แตก โอ้เจ็บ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 พี่เจ็บ กำลังจะตายน้อง
มันตายติดตัว ผมฮิวได้ไหม
พี่จะตายแล้วเนี่ย
พี่
น้อง
ผมก็บอกอยู่ ผมก็เตือนพี่อยู่
ก็รู้แล้วว่าพี่เรียกแต่พี่ปุ๊บอืมเรียบร้อยน้อง
โอ้พี่ไม่ได้ยินเสียงเหรอมันมีเสียงอยู่นะพี่
กูกูรู้เลย อืมเหลือคนเดียว
อืม
อืมปืนพันเคาะอืม
เดี๋ยวสิโว้ย วู้ฮู้ ผมเตือนพี่แล้วพี่ มันแปลกๆผมแม่งถอยตูดลงเลยเหี้ย
อืม อืม โอ้ละชื่นใจ
ผมบอกพี่แล้วแต่ผมก็โฟกัสฟังไงพี่ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยแต่พี่ให้ผมเล่นก่อนนะ เหลือที่ผมวิ่งหลบระเบิดดักมุมอร่อย ซ้ายมีตัวหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย
มีคนเคาะ
อืมไอตัวคอแม่งทำเสียยึก โอ้ยใครตัดปืนวะ มีตัวมีตัวมีตัวส่องไกลมา
น้องแตก
เราสีอะไรวะ เราสีอะไร
เราสีน้ำเงินเราสีน้ำเงินเรายิงแดงเรายิงแดง
โอเค อุ้ยโอ้ยเชี่ยมันเหลือไอ้เชี่ยนั่นตัวเดียว
อันไหนข้างบนใช่ไหม
เออโอ้โหไอ้จังไรเอ้ยมันลงมาด้านล่าง โอเค เฮ้ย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  อื
อืม
ม อันตรายผมลืม ซ้ายตัวหนึ่ง
อืม
โอ้ยพี่พี่เขาใต้ตีนหลังหลังหลังใต้ตีนหลัง ตายตัว อีกตัวนะจ๊ะ
ตรงไหน เอ้าเอ้าตรงไหนโอ้โหเฮียกูโดนหอกคออีกแล้วอ้อ เฮ้ยมันทวงบัลลังก์คืนว่ะ
ใช่พี่ผมสลัด เศษตูดพี่ออกหมดแล้ว แต่ผมจะขี้ทิ้งไว้ด้วยไม่ให้ใครขึ้นมาแล้ว
<laughs>
มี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 พี่พี่ข้างบนข้างบน ปลาเหี้ยอะไรมาวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยสองตัว
ไหน มีไหม
มีมีตัวหนึ่งเจ็บ โดนล้วงเหรอ
อืมตาย
รับรับ อืมแล้วกูวิ่งหยุดหยุดทำไมวะเนี่ย
อะไรมึง
สวยพี่ ชิบหายแล้วอืม
ไอ้เหี้ยเอ้ย อืม ซ้าย เจ็ด ซ้ายมีซ้ายมีซ้ายมี
โอ้ย ขวา
จีจี
โอ้โห จะได้ว่ะตอนนี้ อืมไม่จบ
พี่ดูซ้ายให้
อุ้ย ยังคม ตายหนึ่ง
จบไหม
อืมโทษเหรอพี่
พี่กันหลังให้อยู่ไม่ต้องห่วง เล่นไปเลย
แตก อืมไอ้เหี้ยสไน ขอหลังนะเพื่อน เฮ้ยเหี้ยนี่ยิงกู โอ้โหมึงเอาทอสยิงกูนับถือใจมึงว่ะ สวย อืมพี่นั่นแหละเพื่อน เรา สวย เออสุดยอด ข้างบนมีตัวโอ้ โอ้ my god เฮ้ยเพื่อนใครวิ่งไปใครเดินไปตรงนั้นวะน่ะระวัง
อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
โอ้โห ตัว พี่วิ่งเหรอ สวยพี่
โน
โอ้โหสุดยอด
สวย
เอ้ยตีตื้นว่ะพี่ มันไป อู้ ตัวนึง พี่พี่อย่าออกไปอย่าออกไปอย่าออกไป โอบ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 
เออไม่ทัน ไม่มันต้องยิงแล้วว่ะน้อง สวยสามตัวลุมกูเฮีย ไม่ได้ทั้งตัวเลย
อืมไอ้เหี้ยเนี่ยมันคมเกินผมอุตส่าห์โอบมาสวยๆแล้วไอ้เหี้ยบับ เหี้ยตายเลย
เรายิงน้ำเงินนะ
โอเค
ยมซับ โอ้โหเฮียนี่คมว่ะไอพี่ เยอะ โอ้โหมันมี เอ็ม พี ไนน์ เว้ยมันกด เอ็ม พี ไนน์ ไอ้เหี้ยลูกกูเป็นขนมเลย
อืม ลืม full auto
ช้อน
อืม เฮ้ย เฮ้ยมันนอนนี่หว่าผมนึกว่ามันคว่ำ
เหี้ยนี้ลูกหมดเลยเหรอ
ไป
อืม เออ
อีกหนึ่ง
โอ้โหตรงไหนวะน่ะ โอ้ยมันยิงทะลุกล่องไอ้เหี้ยเออเฮ้ยน้อง
ไปอยู่บ้านไปอยู่บ้านเราสองตัว อืมไม่เห็นพี่ ไอ้ชิ้นนี่ก็คมคม อืมผมโดนเหลี่ยมตัวเอง เฮ้ย
เอ้าเหี้ยเออ
เอา มาแล้วนะมาแล้วนะพี่ใหญ่มาแล้วนะ เออ
ตายซะไอ้สัส
เออ
เจอละ
สวยพี่เหี้ย สะใจไวสัตว์กูไม่ได้ยิงแต่กูสะใจด้วย
<laughs>
โอ้โหเก็บห้าโอ้ my god ยังก๊อต มีตัวตามมานะใครตามผมไปเมื่อกี้
ตายหนึ่ง อยู่กลาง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 
อืม เออ อืม
โอ้โหไอ้เหี้ยพีพีอ๋อ
ให้เข้าไปไอ้เหี้ยแม่งคมชิบหาย
ขอโทษว่ะน้องไอ้เหี้ย
เออช่างมันแม่งคม
อืม ใช่ยิงแดงนะน้องยิงแดงนะ
โอเค
ยูโน่
โอเค
เฮ้ยทำไมเสียงอ่อยกันวะ
ง่วงแล้ว
ซึมเหรอ เลยสุดท้ายแล้วน้องเอาหน่อย
กำลังผมไม่เอาด้วยมีตัวขวามาข้างหลังขึ้นฮอ
ทำไมกูได้ยินเสียงขวาเยอะวะ
โว้สะบัดเข้าหัว
อุ้ยอุ้ยเหี้ยมีคนส่อง
เข้ามาเข้ามา
ตรงไหน ผมเห็นเหี้ยอะไรเลย
เออ
ไหน
อืมอืม ข้างข้างบนข้างบนเปล่าวะกูก็ยิงไปทั่ว
บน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 
เฮ้ยโอ้พี่ไม่ยิงให้ไวกว่านี้ระเบิดอยู่หน้าผม เอา
ทำ damage มันไปเท่าไหร่นะ สองร้อยสิบห้าจะตายห่าอยู่แล้ว
โอ้ย โอ้แม่งเอ้ยกูยิงเพื่อนตายคนหนึ่งแล้วยังจะ สับปืนยิงมันไม่ทันอีกโอ้อย่างแย่ไอ้เอ้ย อุ้ยเอาอีกแล้วผมถอนนะ
เหี้ยอะไรกันขึ้นเนี่ย
อ้าว
โอ้
กูไม่ได้เล่น
โห
มีมีมีข้างบนข้างบน
เอากูขึ้นฮอก่อนแล้ว
ไอ้เชี่ยนี่รู้มากไอ้สัตว์ อืมก็หลบแล้วนะ
อืมใกล้
อืมพี่ปาด อุ้ยเอาไอ้เหี้ยยิงกูไอ้สัตว์ กูยืนพันแผลอยู่
พี่ดันกลางเนอะ
ครับ
ตอนตอน โอ้ยไอ้เหี้ยเออ โทษว่ะน้อง เพื่อนอยู่บังเฮาเหยียบไม้อยู่ปะทะเพื่อนอยู่ตรงที่ปะทะอยู่
เอ้า
สวยแล้ว มันยิงกันเองมันยิงกันเองเมื่อกี้
ของ อ๋อ
เมื่อกี้มันยิงมันยิงกันเองตัวหนึ่งเหลือตัวสุดท้ายตรงตัวที่น้องเห็น อย่าตามนะ ตามเหรอ
อืม
ขวายังไม่เห็นน่าจะซ้ายน่าจะเล่นซ้ายเดี๋ยวพี่มองมองหัวให้ ขวาไปได้ไหม
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
โอ้โหกูไม่จบไอ้เหี้ย เอ็ม โฟร์ ออนเฮลิออนเฮลิ ใจเย็น
เอ้ยเชี่ยเล็งผิด
โอ้ my god
เฮ้ย
ได้
ยิงไม่โดนเลย ยิงไม่โดนเลย assist ไปห้าคิดสภาพถ้าเมื่อกี้ผมมีโอกาสสองชุดเน้นๆเลยนะ สองชุดเน้นๆน่ะไอ้เหี้ยมันควรจะตายหมดตัวละชุดอ่ะยิงไม่โดน
โอ้ยบนใครยิงกูเนี่ย
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โ
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมขอโทษ
หไอเด็กชั่ว โอ
ไม่ได้ตั้งใจ
โอ้โห
้ย
ขอโทษ
ลงมาอย่างเท่
คิดว่าเป็นคอมมานโดเหรอพ่อหนุ่ม
เหี้ย
<laughs>